สวัสดีค่ะ เพลาวีซ่าค่ะ วันนี้เพนจะมาทำไข่กระทะเป็นมื้อเช้านะคะ ก่อนที่จะไปดูวิธีทำและส่วนประกอบ มีสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ สามารถทำให้เพนได้ก็คือ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้เพนด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดค่ะ ไปเริ่มที่เรารวนหมูติดมันนะคะ พร้อมด้วยเกลือเศษหนึ่งส่วนสองช้อนชานะคะ ใช้หมูติดมันจะอร่อยกว่าค่ะ รวนไปเรื่อยๆค่ะ ใช้ไฟกลางในการรวนนะคะ เพนใช้หมูอยู่ที่ สองร้อย กรัม หรือว่า สองขีดนะคะ กำลังพอดี ทำได้ประมาณสัก หกถึงเจ็ด ชามค่ะ รวนให้ได้สุกประมาณนี้นะคะ กำลังพอดีเลยค่ะ เราไปซอยหอมกันต่อเลยค่ะ เราจะซอยหอมสักประมาณเศษหนึ่งส่วนสองเซนนะคะ หรือเอาแบบที่ชอบ แต่ขนาดนี้กำลังดีค่ะ วันนี้เพนจะใช้ปูอัดแทน กุนเชียงนะคะ เพนซื้อปูอัดไส้กรอกแล้วก็หมูยอมาในราคาที่สามอย่างหนึ่งร้อยบาทค่ะ ตามตลาดนัดถูกมากเลย รสชาติก็พอใช้ได้นะคะ เลือกซื้อเลือกหา ตามตลาดใกล้บ้านจะง่ายสุดค่ะ มาหั่นหมูยอให้ได้เป็นเส้นๆหรือว่าเป็นลูกเต๋า แบบที่เราต้องการเลยนะคะ เอาที่เราครีเอทเลยค่ะ เพนจะหั่นเป็นเส้นๆนะคะ ไส้กรอกเพนก็จะหั่นเป็นแว่นๆนะคะ หนาประมาณนี้แหละค่ะ ประมาณครึ่งเซนนะคะ เรามาแกะเปลือกปูอัดค่ะ แล้วก็หั่นเป็นแว่นๆ หนาสักประมาณหนึ่งเซนนะคะ ชิ้นใหญ่หน่อย จะเก็บไส้กรอกแล้วก็หมูยอส่วนที่เหลือใส่กล่องแบบนี้นะคะ เรียบร้อยดีเข้าตู้เย็น เอาไว้ทำอย่างอื่นต่อไปค่ะ หากล่องมาใส่นะคะ หมูสับก็ใส่กล่องไว้เรียบร้อยค่ะ เวลาใช้จะได้ง่ายๆ ในมื้อเช้า หมูยอแล้วก็ไส้กรอกเป็นจะเอาไปเวฟสักประมาณครึ่งนาทีนะคะ พอให้ร้อนนะคะ ก่อนที่เราจะไปทำไข่กระทะกันค่ะใครที่ไม่อยากเวฟก็เอาไปลวกได้นะคะ ลวกผ่านน้ำร้อนสักหนึ่งนาทีก็เป็นอันใช้ได้แล้วค่ะ ส่วนประกอบของไข่กระทะของเราก็จะมีหมูยอไส้กรอก หมูสับ ปูอัด ไข่ใช้สองใบนะคะ ต้นหอม พริกไทย ซอสภูเขาทอง ซอสมะเขือเทศค่ะ เราอาจจะใช้เนยมาการีนหรือว่าน้ำมันได้ทั้งนั้นนะคะ ทาหม้อไข่กระทะเราค่ะ ไปทำกันเลยค่ะ วันนี้เพนใช้มาการีนนะคะ ที่บ้านมีมาการีนค่ะ ใครจะใช้เนยหรือน้ำมันได้ทั้งนั้นนะคะ เอาที่เรามีค่ะ เพนใช้ไฟอ่อนสุดนะคะ พอเนยเราละลายเราก็ใส่ไข่เราลงไปเลยค่ะ และก็ปิดฝา สักประมาณ ยี่สิบห้า วินาทีถึง สามสิบ วินาทีนะคะ ให้ไข่ขาวเราเซ็ตตัวค่ะ อยู่ที่ความชอบนะคะ เราจะชอบไข่สุกหรือ กึ่งสุก กึ่งดิบ ได้ทั้งนั้นนะคะ เอาที่เราชอบค่ะ ไข่เราก็จะได้ประมาณนี้กันนะคะ ทีนี้เราก็ใส่หมูสับเราลงไปเลยค่ะ หมูสับ หมูยอ ไส้กรอก ปูอัด ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ตามที่เราต้องการนะคะ วันนี้ลมแรงมากเลยค่ะ หมุนกระทะหาไฟให้ไข่สุก ไข่ให้สุกแบบที่เราต้องการแบบที่เราชอบนะคะ โรยพริกไทยแล้วก็ปิดฝา แป๊บหนึ่งค่ะ ให้พริกไทยเราหอมๆ ว้าว ไปโรยต้นหอมซอยค่ะ ก็เป็นอันใช้ได้นะคะ ไปทานกันค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชม อย่าลืมให้กำลังใจ เพนด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เพนด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ